คุณเคยคิดแบบนี้ไหมว่าฉันไม่เก่งพอที่จะขายของได้หรอก ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้นะ คุณพลาดโอกาสที่จะทำเงินไปแล้ว และนี่คือ 3 ความเข้าใจผิดที่ผมเจอบ่อยมาก แล้วมันเป็นตัวขัดขวางไม่ให้เราได้เริ่มต้นทำอะไรเลย อย่างแรกก็คือคิดว่าจะต้องเก่งระดับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นถึงจะทำ Digital product ขายได้ แต่ความจริงก็คือถ้าเกิดคุณรู้มากกว่าคนอื่นแค่1ก้าวคุณก็สามารถช่วยเขาได้แล้ว อย่างที่2นะครับคิดว่าเราไม่มีอะไรพิเศษมากพอ หรือว่าไม่เก่งพอนั่นแหละ แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันพื้นๆสำหรับเราอ่ะมันอาจจะเป็นคำตอบที่คนอื่นกำลังมองหาอยู่ก็ได้ อย่างที่3นะครับคิดว่าตอนนี้เราเริ่มช้าไปแล้วสู้คนอื่นไม่ได้หรอก ความจริงก็คือยุคนี้มันไม่ได้แข่งกันที่ว่าใครเริ่มก่อนใครเริ่มหลังนะ แต่มันวัดกันว่าใครเข้าใจลูกค้าได้มากกว่ากันต่างหาก ผมเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อน จนมาถึงตอนนี้ผมได้ค้นพบว่าเฮ้ยแม่งไม่จริงว่ะ เริ่มทีหลังก็ปังกว่าได้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราไม่กล้าออกกล้อง ไม่อยากออกกล้อง เราจะสามารถสร้างรายได้จากออนไลน์ได้ไหม กดติดตามผมไว้นะครับ แล้วเจอกันครับ